สวัสดีค่ะ ได้ยินสายกันไหมคะ วันนี้ค่ะทรายจะพาเพื่อนๆเล่นเจ้าตัวนี้ค่ะ คือ Zoom นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพื่อนๆค่ะ ทักมาค่ะว่าช่วยเปลี่ยนตัว Virtual Background ค่ะ หรือว่าพื้นหลังของการประชุม conference นะคะ จาก background ที่เป็นปกติให้ตกแต่งให้เป็น background ต่างๆ ให้หน่อยนะคะ จากเดิมที่ทำผ่านตัวเป็น พี ซี โน้ตบุ๊กไปแล้ว คราวนี้เพื่อนๆอยากให้ทรายทำผ่านโทรศัพท์ให้ดูหน่อยนะคะ สมมติว่าทรายเข้ามาที่หน้าแอปของ Zoom แล้วนะคะทรายก็จะขออทำเป็น New Meeting ไปเลยนะคะ กดไปเลยนะคะ start meeting ก็จะเจอ หน้าสดของทราย อันนี้คือเป็น background ที่ทรายเซตไว้นะคะ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่า
จากแถบตรงนี้ค่ะ ให้เรากดคำว่า more นะคะ พอกดเข้าไปจะเจอคำว่า Virtual Background นะคะ กดเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะเจอว่ามีแถบต่างๆที่อยู่ด้านล่างค่ะ เราก็เลือกกันเลย อันนี้จะเป็นแบบไม่มี background นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเบลอ อันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นสีเขียวให้เราดูแบบอยู่ธรรมชาติสวยงามนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นแบบโหยอยู่บนต่างโลกอ่ะ เออ ก็เท่ Amazing ไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนถัดมาเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ทรายเพิ่งอัปโหลดเข้าไปก่อนที่เราจะใช้ให้ดูนะคะ แต่เพื่อนๆก็สามารถกดบวกได้นะคะ เราอยากได้ตัวภาพอะไรเราก็ add เข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการ add นะคะ เราก็เริ่มมา add เลย พอเรากดบวกใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นอัลบั้มนะคะ ภาพของเรานะคะ ซึ่งอันนี้ทรายก็คือเปิดค้างไว้ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นเซตพวกภาพอาหารหน่อยนะคะ ก็สายสายแดกนะ คราวนี้ทรายก็เลือกเป็นภาพเนื้อเลยละกัน อ่า เนี่ยเป็นไงจ้า วันนี้ฉันกินเนื้อจ้า อันนี้ก็ขอมาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ